ชื่อตัวอะไรวะ โอ้โห
เฮ้ยโอ้โห ล่อแม่งเลยมั้ยล่ะ
เฮ้ย
ล่อแม่งเลย
โอ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่เอาซานไม่ตายซานไม่เอา
เฮ้ย
ซานลงไปซานฮอนซานไม่เอาซานไม่ตาย โดนอะไรวะ
กูว่าน่าจะได้ตายหมดเนี่ย
มีแข็งอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยว
โอ้โห
เพื่อน
เอามันเออ
หลบแล้วพี่
ไอ้กูแพ็คก็ตายแล้ว
กูพี่อยู่โน่นด้วยอ่ะสวัสดีสวัสดี อันนี้มันคู่เลนล่างธรรมดาเนี่ยเดี๋ยวมันเอาโมกาน่าลงมาแน่เลยเนาะ
ลืม
โอ้โห พอแค่นี้แหละ
ไอ้
ไอ้น็อตเฮียใช่ไหมคือมันหลอกกู
เออคาริต้าก็แบบ
หยุดไล่จุมี
คาริต้าก็สายฆ่าคนนะใครก็สายฆ่าคนมั่วซั่ว
<laughs> เอาว่ะสวัสดิ์พรว่ะ
โอ้ยสเลย
มานั่งหลบ ดึงบิดแข็งอีกแล้วอ่ะมันเบื่อมันมากเลยโอ้ย
โมกาน่ามึงระยะขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ย
มึงก็ดึงมึงก็ดึงไม่ได้เจมส์ดึงวิญญาณเขาอะ
ไอ้
อืม
อือเป็นไง อือ damage กี่199อือเมื่อกี้
มึงรอกูเวล6ก่อนนะไอ้พวกเด็กเหี้ย
เฮ้ยหรือกูเล่นเวทได้ดิวะไม่เล่นแข่งนี่แหละ
เฮ้ยไม่โดน
กูว่าเวล6กูว่าเราก็ไม่น่าสู้เขาได้นะ
ได้เดี๋ยวดิ
กลางหายกลางหาย
ไปมันก็ไม่ได้ดี
ไอ้เหี้ยนี่
เจ็บ
ไม่
มันทำไมมัน cancel skill หนึ่งอ่ะโอ้หรือมัน cancel อยู่แล้ว
คือถ้าเกิดชาร์จนานเกินมันจะ cancel เพื่อเอา
มันก็ทำส้มอยู่แล้วอ่ะ
ไม่
cooldown กับ mana
กูใช้ skill 3 skill หนึ่ง
มันทำไม่ได้อยู่แล้วว่าทำได้แค่ขี้โกงสิ
เอ้ยทำไมมันตีเชื่อไม่ได้อ่ะ
แหละ ไอ้เชี่ยเมาส์ตกแล้ว
ไม่ตาย ไม่ใช่ข้อขีดก็เกือบตาย ตายสักตัวมาขอร้องอ่ะ
เฮ้ย
มันถึงเวลาที่เราต้อง say goodbye to the turret ยังวะ
โอ้
ไม่ได้หรอกนะยังไงกูก็ไม่ยอมอ่ะกูต้องให้ได้เวล6ไวๆเนี้ย
เราจะไม่ให้ใครมาหลอกเราว่าโอลาฟเก่งได้อีก
<laughs> ไม่ได้หลอกมันเก่งจริง
แรงอ่ะ
เออมีคนอยากตีมังกรว่ะ ไป เขาเห็นแล้ว
อย่างนี้มันก็รู้ดิวะ
เพราะว่า
ให้มันได้อย่างนี้ทรมานอยู่ตั้งนาน
กูไม่ไปนะกูปามาเวล 6นะ
ไอ้ นี้มันก็รู้ดิ ได้ไง
อ้าว
จอบมึงไม่โทษกูใช่ไหม
มึงจะสบู่โตอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่ มีแข็งอยู่แล้ว เนี่ยคือสร้างพื้นที่ให้ซันฟาร์มไง ถ้าไม้ตายของเรา
เฮ้ย
อุกกาบาตชนโลก อุกกาบาตชนโลก
กูยังไม่6 ขีดเลย
เฮียมึงมาทำอะไรกันเยอะแยะสามตัวนี้
อุ้ยกูว่าเราก็แรงกันอยู่นะซัน
ใช่เราแรงแต่ว่า
แล้วเมื่อกี้
ยัง
กูไม่เห็นนะ
<laughs> แล้วตี้มันจังหวะมันต้องเอาอ่ะ
เจมส์
เขาปล่อยผีกันแบบ
อย่าให้มันเห็นหน้าเลยนะมันยิงกันตีนะคิลลี่น่ะ
ตังกิ้วเจมส์เก้
ปล่อยกี่ตัว
แม่ ดึงไปดึงมา
แล้วก็อมแม่งจะเลย
ไม่สวยจัง
กูอยากได้แซก
เลือดน้อยอะไรเลย
ที่มันแบบขับรถอุ้มอ่ะ
เฮ้ยเวลามันมาเล่น <laughs> มันมาทีละสามคนเลยเหรอคะ
ไอ้พวกนี้มันอยู่เป็น มันเดี๋ยวนี้อันติมันเป็นแบบเดิมใช่ไหมที่แบบโดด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 มันไม่ใช่แบบว่า
ใช่
ที่แบบดูดคนแล้ว
โอ้โอ้ อุ้ยดูดโคตรสวยครับ
เดินไป ทำไมถึงไม่เอาไอ้นี่ไปด้วยวะเอาท่าแรกที่ต่อยทีเดียวกลับมา
อ่า
ที่มันแรงๆ
สวยจัง ทีนึงแปะสวย ดึง
ไอ้รถดึงมา เอ้ยไม่ต้องดึงเลยวะ
solo queue เด็กๆ
เฮ้ยตี้เอาว่ะ
มันฆ่าตัวอะไรอ่ะ
เคทลีน
เอ้ามันเพิ่งเอ้าทำไมโตโลได้
ฮะ
ไอ้รถ
ล่าสุดเพิ่งโดนไอ้จันฆ่าไปเองนั่นหรอ
จองมัน5 kill นะกู0 kill นะตาย4ตัวด้วยนะ
ไม่กูสงสัยว่าทำไมถึงฆ่าได้
มันเก่งไง
เหี้ยละ
โอ้เจมส์เพื่อนพี่โม้อะ
โอ้โห
ไม่รู้อยู่
เจมส์พร้อมไหม
ไม่ตาย
พร้อมครับ
มึงถอนสัญญาได้ไหมเจมส์
ไอ้โดดเยอะไอ้โดดเยอะ
รู้สึกตอนนี้กูอยากให้มึงโยนกูมากเลยอะ
โยนไม่ได้
เลนกลางตัวเดียวเลนกลางตัวเดียวเลนกลางตัวเดียว
ที่ถอนสัญญาได้ปะ ถอนไม่ได้ใช่ปะ
ไม่ได้
โดดถอยโดด
งั้นโยนเกม
ถอย
แล้ว
แทนแล้วกัน
มันเห็นมึงมันเห็นเอ้าเดี๋ยวบน
ขอความช่วยเหลือ
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
เหี้ยตกใจแอนิเมชันไฟ
ช่วยอยู่ โอ้ไม่ไหวแล้ว
อ่ะเฮืออ่ะเฮือ
เย็นนี้กินข้าวกันอะไรดีนะ
ไอ้เหี้ยนั่นคือตีป้อมโคตรจิ๋วไม่มีใครสนใจเลย
เอ๊ะไม่ใช่มั้
โอ โดนลากกลับมาคุยด้วย
โอ้โห
หัวหัวครับ
ชิบหายแล้วกู
ที่มีแข็งอ่ะ
อุ้ยโอ้โหนั่น มาหนึ่ง โดนเหรอ ไม่รู้กดสัญญาไม่ทัน
วัด
เจนัตตี้เจนัตตี้หน่อย เจนัตตี้หน่อย
นี่สำเฮล นี่สำเฮล
เจนัตตี้
นี่สำเฮล
Here I am here I am here I am here my friend.
ขอเขาบอกแป๊บนึงเดี๋ยวกูกลับมาด้วยเลือดเต็ม
โดนโดนยา
เจ็บ
โดนไอ้โดนไม่มีป้อมไอ้ยไม่ใช่มี
โดนยาโดนยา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 
เนี้ย
เรากลับมาด้วยเลือดเต็มหลอดแล้วทุกคน
ไอ้เหี้ยมึงออกอะไรมาวะหมอกทีแรกอะ
เยอะไปเลยเลตี้
เอ้ยตรงนี้มีวาด เฮ้ยนัตตี้เปิดให้ดิ
แป๊บนึงแป๊บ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 
มึงกูดันป้อมได้ไหมมึง ไหวเหรอ
ทำไมเราเป็นตัวล่อ
โอ้โหเหี้ย ตอนยาก
ไอ้เชี่ยมัน ฉันรอซื้อกู
โดนบิดแข็งไล่อ่ะ
ไอ้เหี้ย
ปล่อยเราตายด้วยกันดีกว่า รอบนี้
เออ
เออ
โอ้บิดแข็ง
เกมไซร่าโคตรแรงอะนะ
อู้ อีกทีนึงแตกอะเจมอีกทีนึงแตกเลยมึงอะ
เนี่ยแตก
อ้าว พี่จะเปลี่ยนนู่นละ
เอา
อ้าวอ้าวตายดิอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยอะไรวะนี่ทำไมกูโดนอะไรจะโลวะ
เหี้ยแรงเกิน
คิวสองมันนะ
คาลิเบอร์เน็ตหมดอ่ะ
ไม่ต้องขยับ
ไม่กูตอนไม่ที่ตอน
ไอ้เหี้ย
อีฟลินจะไม่มาเลยเอ้ยเคสลิน
บอกว่าโคตรรวย
ตัวสโลว์ไว้น็อตตัวสโลว์ไว้
เออนัตตี้สวยนัตตี้ข้าม
เร็วโดนเร็วเร็ว
ข้ามลูก ข้ามลูกเฮ้ยเจมโดนโดนยิงไป
เมื่อกี้มันออกแมชชีมาชิ้นแรกเลย
โดน โดนไอ้โดนโดนป้อมโดน
โดยอีกโดย
ไม่ได้เดี๋ยวบอกเขาจะตายเหรอเนี่ย
ไอ้เหี้ยโดดที่จะตาย ไอ้เหี้ยโดดที่จะตายแต่มีแข็งตัวแรกอะนะ
ไอ้เหี้ย
มึงไปเอามังกรกันไปดีครับ
คอเกียร์มันออกแบนชีมาแล้วว่ามันไม่ยอมให้กูพุ่งแล้วว่ามึงต้องกดให้กูแล้วนะ
กูแล้วเหรอ
มันไม่มาล่ะลูกไม่ไหนไม่เดี๋ยว
โอ้แฟดเร็ว
ไม่เป็นไรเจมส์
โอ้โหเกิน
ไอ้จ็อบก็คือแบบ min max ทุกอย่างอ่ะแบบทำทุกอย่างเพื่อให้จีนแบบว่าได้ผลประโยชน์สูงสุดอะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
อย่าอย่า
โอ้โหที่หมวกกันหน้าโคตรแรงเพื่อน
เฮ้ย
เธอมาล็อกไอ้เหี้ยจ๊อบ
ถ้าบอกกันน่านเปิดหมอกเมื่อกี้ได้เจมันมาบังให้อ่ะมึงโคตรฮีโร่
อีกแล้ว
เพื่อเราอ่ะ
อุ้ยรอดว่ะมันก้อนหิน ก้อนหินอะไรวะ
ก้อนหินอวกาศ
แน่นอน
ก้อนหี
หินหินหิน
น้องหยาบคายอ่ะไม่ชอบเลยว่ะ
ซันกูถึงคอกีนะเว้ย
เหี้ยน็อตกูอยู่นี่
เดี๋ยวนะกูกระโดดผ่านล็อกมา
ไอ้เหี้ยทำไมหวยตกที่กูเนี่ย
ไอ้น็อตไม่
เอือ
ทีโมออนดิวตี้
ยิงนะ
ไอ้เหี้ยมันสวนทาง
อ้อ
ไอ้เหี้ยไอ้พวกเหี้ยนี่แหละออกโอ้โหกันกูหมดทุกอันเลยไอ้เหี้ยออกเหี้ยอะไรมันเนี่ยคือกะไม่ต้องกูพุ่งเลย ไม่เป็นไรเลยยังมีสมาร์ทพอร์ตด้วยใครจะบวกอะไรไม่รู้สมาร์ทพอร์ตดันไว้ก่อน
นี่คนนี้ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
โอ้เจ็บเผาเผา
ในจ็อบมันสโลว์พอเนี่ย
เฮ้ย
อ้าวอ้าว
เหี้ย
ก็ผิด
อ้าว
บ๊ายบายจ้ะ
จะมาโพสมารอด
หากชีวิตยังลองอยู่ฉันก็พร้อมจะก้าวต่อเพลงที่อะไรอ่ะ
ไอ้น็อตบูลลี่เพชรลีน
เฮ้ย
โบลี่เหี้ยอะไรแม่งยิงกูตายทุกรอบเลยไอ้สัตว์
อาเฮฟ เจมส์จะไปเจมส์เยอะเยอะเยอะ
You need some milk.
ถามจริง
เฮ้ยไม่เอาไม่เอา ไม่เฮียแล้วจะโดนแน่เลย
เออเกลียดมันน่ะ
กลับบ้านก็ดีอยู่แล้ว
โดนพร้อมปะ
เอาดิ
ไม่พร้อมไม่พร้อม
ปาร์ตี้ท่าดีๆเหลวอีกแล้วอ่ะ
ไม่พร้อม
ท่าดีๆเหลวตลอด
มันมีว่าอีสัตว์
เออเดี๋ยวเราเล่าเฮีย
อยู่ดิอ้า
โดดไอ้โดด
กูลืมอีกแล้ว เอามาไม่เคยได้กดเลยกูเนี่ย
เฮ้ย อื้อหือทำไมมัน
มันมีอันตีแล้วนะเจมส์
โอ้
<laughs> เจมส์คู่วิญญาณกับใครไปไหนตอนเนี้ย
เธอ
คู่กับกูไว้
โดด
เนี่ยเอาแล้วว่ะไอ้นั้นมันเอาเรื่องแล้วว่ะ มันแบบคือ
มาแต่ไหนวะสัน
ก็
ตีมังกรกันตีมังกรกัน
มีใครจะขึ้นไป
ได้ปะวะ
ได้ได้ได้อยู่บนหมดอยู่บนเยอะอยู่บนเยอะ
เฮ้ยมีคนมานี่คนมานี่
ไอ้นี่ไปแล้วไอ้ตัวล็อกเก็ตอะไปแล้ว ดึงได้ไหมดึงได้ไหม
ดึงอะไรไอ้แค่
ไม่หมายถึงว่า เออมีใครเอ้ยทันระวัง
มันมีวาดอะมันมีวาดตรงเนี้ยมันมีวาดตรงเนี้ย
สวยจริงอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอ้เหี้ย รอบไปนะ
อ๋อไอ้เหี้ย
เสียงเฮีย เสียงเฮียอะไรวะเนี่ย เขามีวาดหรือเปล่าตรงนั้นนะ
โอ้ยเหี้ยรำคาญ
เบื่อเด้งนะเด้งนะ
วิ่งไปไหนจะวิ่งไปไหน
เพื่อเด้งเหรอ
จ๊อบ
เดี๋ยวนะแล้วกูเอาชิ้นนี้มาทำเหี้ยอะไรกูไม่ใช่มานานี่หว่า
อุ้ยทำไมมันแรงขนาดนั้นทิ้งเลยสวยเพื่อน
คือกูเห็นมันในโซ่แล้วก็ อยู่นี่
โดนไป
อ๋อเราจะโดนเผาตายไหมเนี่ย
ไม่ต้องขยับไอ้เหี้ยฉันตาย
อ่ะเฮ้ย
โดนไปการบ้านได้ปะ
เอ้ย
กูไม่มีตัวค้ำมาดิ
กูอีกนานเลยอ่ะ
มึงปลดโล่ให้กูได้อะโดนแค่นั้นน่ะ กูทำให้มึงได้ทุกอย่างแหละแค่มึงปลดโล่ให้กูอะ
อุ้ยเยี่ยมดูตีดูตี
จอบบ้านแห้งอะจ๊อบ
ได้แต่จ๊อบดันให้จ๊อบ จ๊อบทำอะไรอยู่เมื่อกี้
ขอโทษ
จ๊อบเข้ามาตีป้อมโดยที่เลือดจ๊อบเหลือแค่นี้นะ
เราทำอะไรอ่ะไม่ได้ดูจ็อบ